แบกด้วย
เออแบกด้วยเข้าใจไหม
แบกด้วยนะฟ็อกซี่ ได้6 Booyah เราโคตรเก่ง
เก่งมากขอตบหัวที
What the fuck เฮ้ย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 อะไรอะ คืออะไร รักจิงโจ้ที่สุดเหรอ
รักเธอ
What the fuck คิดจิงโจ้แต่รักเรามากที่สุด ไม่เห็นตัวเลย กำลังอ้อม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมัน อยู่ไหนวะ รีดาเมจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีข้างหลัง อะไรวะยังไม่ทันรู้เลย
จริงจังไม่จริงโจ้ก็คือจริงจังไม่หลอกเลยประมาณเนี้ยเธอ
อ๋อ จริงจังไม่หลอก เกมนี้มีคนไหมเนี่ย เออล่วง แทงให้ โอเค เหลือคนเดียว นี่ไง นี่ไงล่ะ เป็นไง เขาเรียกว่าการอู้ เฮ้ย อ้อม อ้อม
ไป
อ้อมเหมือนเดิม อ้อมเหมือนเดิม แผนเดิม แผนเดิม เฮ้ย มันวาง
แต่นะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอา พอมันไม่เห็นเรา เราก็จะเนียน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า อยู่ไหนวะ มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน เสื้อเหลืองอยู่ข้างบน เห็นปะ เห็นไหม เห็นปะ เออ เออ โอ้โห มันลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนโดน ธนกฤษ เอาวะ
โอเค
แผนอ้อมโดนจัดฉาก
โจ้ก็ไม่จริงไง
เฮ้ย แล้วมันขยันยิงกันเปิดจัดเลย มันยิงเปิดจุดแล้วมันก็วิ่งวน ดาว อุ้ย ชุบหน่อย ชุบหน่อย ชุบหน่อยมียาคุม
ไปไหนเนี่ย
ข้างหลัง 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 ชุบหน่อยมีไตเกิด ฮิว โอเค เหลือ 2-2 เหลือ 2-2 แล้ว เจออยู่บ้าน อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้ธนกิจ ไอ้ส้นความเชื่อมั่นว่าต้องชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา มันมาว่ะ
มันอยู่ไหนวะ
เธอมีคนมา
เอา
เออข้าง
เอา
หน้าเออ
เดี๋ยว แล้วมันมองไม่เห็นเราเหรอ What the fuck
เธอกองพื้นไปกับมันอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ
โอ้โห กูเหมือนเป็นตัวที่แบบว่าไม่มีใครเหลียวแล เศร้าอยู่เหมือนกันนะ
อะไรเราเธอ
แล้วเมื่อกี้เราวิ่งไวได้ไงวะ งง เปิดจุด เพื่อนเราทำไมตายเร็ว อุ้ยมันเอา โอ้โหมันเก็บคนเก่งก่อน โอ้โห ทดเวลา แพ้ตายนี้คือแพ้เลยอะนะ
ใช่เราต้องรอบตัดสินแล้วเพราะว่ามัน
ชิปโหงแล้ว เปิดจุดก่อน ใช้สูตรเปิดจุด เพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มอยู่ เราก็อุ้มเหมือนกัน ดาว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  สวยสวยตัวแบกมันดาวแล้วตาย เฮ้ยใครอะ เพื่อนเราไปไหนวะ อู้เชี่ย กระโดดมาโอ้โห กระโดดลงมาแล้วเจอมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
หาอยู่
เฮ้ย โอ้โหเพื่อนยิงไม่โดนได้ไงวะนะ อุ๊ย ชนะเหรอ เอาว่ะเก่งจัด
ใครแบกวะ
ผมแบกครับ เฮ้ยเอาว่ะเอสโตโลลือ น้องกระตุย
โอ้ย โห50 ตัว
น้องกระตุยได้เอ็มได้ยังไงอะครับ งง ขอแถมขอแถม บูย่า7 ครั้งแล้วโคตรเก่ง อุ๊ยอะไรเนี่ย ด่านอะไรเนี่ย อันนี้ใช่สีสีเหรอทำไมมันแปลกๆ
เออก็สี่สี่ไง
ไปเดี๋ยวเราออฟเลนไปละ
ออฟเลนบ้านป้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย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  ด่าป้าเราไหมเนี่ย อุ้ยมันกระโดดยิงไอหมอนี่คนแน่นอนไม่ใช่บอท อุ้ยจะเอาเหรอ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 ครับจะเอาเหรอ
น้องมะนาว แบบพูดแบบ
ใครบอกใครบอกให้มาจมน้ำไปซะ จมน้ำไปซะ เฮ้ยเหลือใครอะ
ระวังอ่ะ
เหลือใครอะ
มันจะเอาเลยเอาเลย
นี่หมดตี้ไปไงใครแบกครับ ฮิว
แล้ว
เดี๋ยวแทงให้ซื้อเกาะให้หน่อยสิ
อะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมยิงไม่โดน อุ้ยตาย เฮ้ยมันจะชุบเสื้อม่วงมันจะชุบเสื้อม่วงฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เลือดมันน้อยมาก
ไอ้นี่อีกแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน ไอผมยาวเก็บหมด
หลังข้างหลัง เนี่ย
เฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่ยิงไม่โดนเบอร์สองดีกว่า
เออ
สวย
เออนั่นแหละ
เอาวะ โคตรเก่งเลยวะแต่เราเก่งปะ มีใครมีเกาะไหมอยากได้เกาะ3มากซื้อให้หน่อย แต่เราจนจัด
เอ้ยคุณ นะ
เฮ้ยแน่นอนว่ามันจะอ้อม มันเริ่มกลัวเราแต่ไม่มีใครโผล่เลยวะยิงแล้ว โอ้โหมันใช้ shotgun มันอ้อมหลัง โอ้โหไอ้หมอนี่ มันอ้อมหลัง อย่าอยู่ใกล้มันอย่าอยู่ใกล้มันมันระยะใกล้มันเล่นระยะใกล้ไอ้หมอนี่
เล่นระยะไกลไม่ได้
ใช่ อุ้ยสวย เพื่อนเราโหดจัด โอ้โห เดี๋ยวพี่แทงให้เองน้อง ไม่ต้องห่วง ในฐานะที่ฉันเป็นสาวทวิเทลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โอเคมันจะต้องใช้ shotgun มาลูดเรา แต่ว่าเราจะลูดมันก่อน ดาวดาวดาว เอาดีเล่นระยะไกลอะน้อง ฮะน้องจะทำอะไรกับพี่ เฮ้ยมันชุบกันเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยช็อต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  ดาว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 ไอตัว shotgun down แล้ว ทืบได้ทืบได้ ทำไมทีม
เออ
เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งมันอยู่หลังมันอยู่หลังโขดหินอยู่หลังโขดหิน
เหี้ย
มันชุบ
ทุกอย่าง
มันชุบกัน มันชุบกัน เพื่อนเราตายอ้าว โอ้โหแล้วมันชุบกันดูที่ เฮ้ย1-1 1-1 1-1ฆ่าได้ฆ่าก่อนอย่าเพิ่งชุบก็ได้ฆ่าได้ฆ่าก่อน สวย เอาวะผู้กอบกู้ แต่ปืนเราหายนะเมื่อกี้ เฮ้ยด่านนี้
โอ้ ไอ้นี่อีกแล้ว โอ้
ถึงเวลาใช้ P90 ในการ มันเอา shotgun อีกแล้วไอ้หมอนี่ ดาว ดาว มันซ่อนไม่ได้เมืองแบบนี้ โอ้โหชนะใครแบกครับตานี้ พูดให้ชื่นใจ
ไม่รู้เพื่อนแบก
ผมอะครับดู MVP เป็นใครดูหน้าซะก่อน อันน่ะ
เพื่อนไงแบก
เพื่อนโอเคเป็นได้แค่เพื่อนสินะ โอเค เป็นได้แค่เพื่อนโอเคครับ เอาว่าแรงอัพ โหดเกิน มันโหดเหลือเกิน เป็นไปได้ยังไงกัน เขาไม่ลงจริงๆ ไปเล่น ROV ดีกว่าปะ